เดี๋ยวพาไปเข้าวัดกันบ้างดีกว่าคนธรรมะธรรมโมอย่างผมเนี่ยนะ
พูดยังไม่ละอายเลยนะ
<laughs> พาไปเข้าวัดวัดที่นี่สวยงามอยากพาคุณผู้ชมไปสัมผัสดูสักครั้งหนึ่งครับ
ว้าวสวย
สวยนะสวยนะ
ค่ะสวย
ขอขอบคุณ TikTok เขาก่อนดีกว่าเขาถ่ายมาสวยจริงๆอ่ะ TikTok เนี่ยชื่อว่าวัดสวยทั่วไทยไปลองตามกันได้นะครับที่นี่คือวัดไผ่ดำเจริญศุขหรือชื่อเดิมคือวัดไผ่ดำตั้งอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราที่เห็นอยู่ข้างหน้าพญานาคพุทธศิลป์ฮะโอ้โหสวยงามจริงๆเขาบอกนะว่าเป็นการออกแบบของอาจารย์พุทธากาบแก้วโอ้สวยงามมากแล้วภายในอุโบสถ
ค่ะ ค่ะ เออ
มีพระพุทธมหาวชิระมงคลสุวิมลมณีรัตนากรเป็นพระประธานอุโบสถ
โอ้โฮ ชื่อไพเราะด้วย
เนาะ ไปกราบไหว้สักการะบูชาและจะได้ชมภาพพุทธประวัติที่เขียนโดยอาจารย์โอภาสกระจายศรีแถมให้กัน
ค่ะ
แถมบรรยากาศรอบๆสงบร่มรื่นนะ
อุ๊ย
ไปแล้วดีนะเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าสายบุญห้ามพลาดอ่ะถ้าทำบุญให้แบบจะแจ้งแล้วทำบุญให้สดชื่น
อา
ไปด้านนอกเลยจ้า
มีอะไรคะ
เนี่ยปั่นแล้วปั่นรอแล้ว
อุ๊ย
ร้านน้ำมะพร้าวปั่นเป็นของน้องๆนักเรียนที่เขามาเปิดขายผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ทำบุญให้ชื่นใจต้องมาทำบุญตรงนี้
ค่ะ
เออ
มาซื้อน้ำมะพร้าวปั่นกับน้องๆนักเรียนที่นี่
ค่ะ
คุณเนี่ยนะจะได้บุญที่ชื่นใจมาก
ค่ะ
บุญของคุณนั่นไงแก้วน้ำปั่นนั่นนะ
เออ
ค่ะ
ดูดเข้าไป โอ้โหจี๊ดขึ้นหมอง
เออค่อยๆดูดสิ
มันเย็น
เออ
แล้วคุณได้ ทำบุญกับน้องๆก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์นะเขาจะเป็นการทำบุญเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มีตรงมีตังไปเป็นทุนการศึกษา
ค่ะ อา
อันนี้ดีได้ทำบุญจริงๆ
แล้วก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะมีเข้าวงเข้าวัดอะไรก็ทำนุบำรุงศาสนาก็ว่ากันไป
ดีๆๆๆ ค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสลองไปกันดูนะคุณผู้ชมนะที่นี่นะฮะยังไงซะขอขอบคุณภาพนี้จากวัดสวยทั่วไทยไปดูกันใน TikTok ครับ
อืม เอ๊บุญ